ไม่เดินเหรอลูก
Mir geht's gut.
ลีโอยอมกินข้าวแล้ว ประเทศออสเตรีย ร้องทั้งวันเลยเนี่ยเพิ่ง
In rot ins Bett.
ลีโอร้องแล้ว พร้อมแล้วยังลูกหืมพร้อมแล้ว หืม ลีโอไปแล้ว ยะ ไปแล้วค่ะ
Wie wir da vorwärts kommen, wie wir es schaffen. Sie haben gerade schon gesagt, völlig zu Recht, man muss mal drüber nachdenken, was man selber gerne gefragt wird. Also überhaupt erst mal nachdenken.
เดี๋ยว
Tu keinem das, was du selber erleben möchtest. Haben Sie da Hoffnung?
I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억
เราอยู่ไหนกันลูก เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันประเทศออสเตรีย ขับออกมาได้ สองชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วจ้า แฟนอุ้มต้อง ล้างกระจกรถอีกแล้ว ลีโอไม่ยอมนอนเลยค่ะ เราก็ ให้ลีโอกินยานอนหลับ ที่ได้มาจากคุณหมอ ประจำตัวของลีโอนะคะ แต่ว่า ลีโอไม่หลับ สงสัยอุ้มให้น้อยไป แต่ก็ ไม่ต้องให้เยอะค่ะ เดี๋ยวลีโอน็อก เอาแค่นี้พอแค่ ให้ลีโอหายตื่นเต้นก็พอค่ะ ตอนนี้ผ่านไปสามชั่วโมง ลีโอหายใจปกติแล้วเนาะ ตอนแรกอะเป็นห่วงมากเลย เพราะว่าลีโอหายใจไม่ทัน มาแล้ว ไปค่ะ ไปกันเลย ไปกันต่อ อะไรลูกฮะไม่กินน้ำเหรอลูกฮะอ่ะไม่กิน Hat er etwas getrunken? Nee.
Gar nichts.
อุ้ยมืดตื้อๆเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นหรือเปล่า
하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이.
ไม่เดินเหรอลูก สวัสดีตอนเช้าค่ะ ขณะนี้เวลาอีกสองนาทีจะหกโมงเช้าเราติดอยู่ที่ตมของประเทศเซอร์เบียจ้า เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ทำ test โคโรนามา เมื่อรอบก่อนเราทำมาแต่เขาไม่ถามแต่รอบนี้ เราไม่ได้ test แต่เขาถามหาค่ะ ส่วนลีโอ สิบเอ็ด ชั่วโมงผ่านไปลีโอไม่นอนเลยแม้สักนาทีเดียว ตอนนี้ลีโออึดอัดเต็มทีแล้วจ้า อุ้มแวะให้ลีโอชิงช่องสองรอบ แต่ลีโอก็ไม่ชิงช่อง หลังจาก เอ่อ หลังจากตมตรงนี้ผ่านไปประมาณ สิบห้า กิโลก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้อุ้มกับลีโอด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อยสิลีโออยู่ไหนลูก ลีโอ
I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는
อ๋อ
Und sind wir jetzt gespannt.
I'm really fine.
너와 함께 했었던 시간이 길었어. 난 무엇을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
<laughs>
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I still really fine.
เดี๋ยวเอา
잊었다 생각
มาจ้ามา
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine.
อุ้ย
I can control.
ป๊าป๊ากำลังเอารถเข้า
I miss you, baby.
ลีโอถึงบ้านใหม่แล้ว อืม ถึงบ้านใหม่แล้วลูก
Wo ist ein Schlüssel?
เฮีย
Okay, komm.
อ่ะปะ
Ja, Mensch. Komm doch. Hopp, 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 hopp.
ไปลูกไป Ich will erst gucken.
Ah.
Ah, Honey, wow. ว้าว <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ Der hat sogar hier zugemacht. Das ist neu, neu Schlüssel.
เย้ เราดีใจมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ เพราะช่างสุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายสุดเขามาติดมุ้งลวดให้เราค่ะ ตรงประตูทางเข้าบ้านซึ่งมันสำคัญมากๆเลยสำหรับการที่เราจะไปเอาลีโอมาอยู่นะคะ การเข้าออกเปิดปิดแมลงวันที่เนี่ยโคตรของความเยอะเลยค่ะ
บ้านเราแล้วค่ะ
Ja, schön.
Schön.
Hat er gut gemacht, oder?
Ja. Sehr schön, sehr stabil. Oh, sehr gut gemacht.
Mhm. Siehst du mal.
ลีโอสำรวจบ้านก่อน Security.
Ja, nimm du mit, ich will das doch gucken, was da gemacht wird.
อ่ะลงอ่ะ
Okay, hier den Sturz hat er gemacht. Da hinten ist natürlich nichts gemacht.
Hat er vielleicht keine Zeit? มาลงมา โอ้ย อยากรู้อยากเห็น ฮะ เป็นรั้ว บ้านบ้าน มามาลีโออยากรู้อยากเห็น เข้าไปทำอะไรตรงนี้ลูก ร้อน ร้อนร้อน ปิดแล้วปิดปิดปิด ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด <laughs> ออกมาลูกออกมา
Das passt für unsere Wohnung ist, aber, aber.
ถูรอบที่แปดสิบแปด
Bei mir geht's gut. Warum hast du es schwierig? Guck mal. So. Seht ihr das?
Was für dich?
Dann machen wir es so, dass du drin bleibst. Das Glas, das ist das Schwerste, ne? Da darfst du <clears throat> kein Metall dagegen.
Ja.
Da neben dem Fenster. Okay?
Unpraktisch.
Nein, ich denke, das ist besser, weil hier musst du jetzt um die Ecke und nicht, dass du irgendwo hängen bleibst an der Tür oder so. Okay. Vorsicht, ein bisschen schwerer.
ให้กำลังใจ ลีโอไปไหนล่ะ ลีโอ ลีโอยอมกินข้าวแล้ว Vier Stunden später.
Ach, nee. Sag, guck mal, das mag ich nicht. Vier Stunden.
นั่งเชียร์ให้กำลังใจ
Im, im, im Video nicht schlecht machen.
สี่ชั่วโมงผ่านไป
Ja,
ยานอนก็ยังทำเตียงไม่ เสร็จ
Schlecht reden über Mann.
คืนนี้จะได้นอนโซฟาอีกรอบแน่ๆ
Das tut man nicht. Das tut man nicht.
<laughs> เขาบอกว่าอย่าขายฉันนะ ฉันทำงานช้า มัวแต่เมามอย เพื่อนบ้านมาเมาก็เมาเป็นชั่วโมงเลย
Was Mau? Ich bin gar nicht mau.
นี่เมาไม่ใช่เมาเมา อุ้มก็บอกว่าให้รีบมาทำเตียง เดี๋ยวไม่เสร็จทันเนี่ย จะห้าทุ่มแล้วค่ะพี่ๆ สงสัยคืนนี้ได้นอนโซฟา
Ja, nur dein Mann schlecht reden.
ช่างมันเนาะนอนไหนก็ได้ถึงบ้านเราแล้วตาดาดาดัม
Willst du?
Vier Stunden später สี่ชั่วโมงผ่านไป
Dann wieder. Wieder. Hm?
สี่ ชั่วโมงผ่านไป
So, machen wir in die Mitte. So, in die Mitte.
ลีโอลีโอจำเตียงได้ ร้องทั้งวันเลยเนี่ยเพิ่ง เพิ่งหยุดร้องตอนประมาณสักห้าหกโมงเย็นแล้ว เริ่มเริ่มปรับสภาพได้แล้วแต่ว่าร้อนมากเลยค่ะทุกคน สามสิบแปด องศาลีโอหายใจไม่ทันเลย อุ้มสงสารลูกมากเลยเมื่อตอนกลางวัน นี่
Aussehen.
นะโนเน่
Ja, geht. Wird aus.
ไงคุกคุกไงไง
<laughs> Das kennst du das Bett, gell? Genau, das Bett.
เออฮิโนฮิโน
So, jetzt gehe ich noch eine rauchen, dann geht.
ฮิโน